กินมาม่าเป็นร้านที่อยากกินมานานมากเออทำไมหาไม่เจอเอออุตส่าห์มา ไม่มีกูกลับนะเนี่ยเอาดีๆอุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว1,000 กว่าบาทจ้ะกินมาม่า ชุดเนี้ยออกประมาณ3บล็อกเพราะว่าวันนี้เป็นวันของการถ่ายคลิปอะเนาะวันนี้เราทำงานมาทั้งวันเธอขี้ตาติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้ ก็คือทุ่มหนึ่งแล้วจ้า ก็เลยจะพามากินข้าวก่อนกลับง่ายๆไปเลยก็คือกินมาม่าเป็นร้านที่อยากกินมานานมากจริงๆเขาเปิดมานานแล้วแต่2 ปีที่แล้วใช่ไหมซึ่งตอนนี้ก็คือ จะ <laughs> ไม่เขายังไม่ปิดแต่ข่าวว่าเขาปิดไปแล้วซึ่งเราก็แบบว่าไม่รู้ว่าฉันไม่สนใจกระแสสังคมอ่ะแต่ฉันอยากกินอ่ะฉันอยากกินมาม่าก็เลยจะพามาร้านนี้ ถูกทางวะเนี่ยเฮ้ยเราเข้าทางออกหรือออกทางเข้าวะ ชอบจังเลยอ่ะชอบ feel เนี้ย นี่แต่ว่านี่จะมีมาม่าแนะนำเว้ยแบบอันเนี้ยแบบอร่อยมากเดี๋ยวไม่ได้อันนี้ไม่ได้ค่า tie-in นะแต่บอกก่อนเลยอันนี้คือยี่ห้อทั้งหมดเหรอ จริงๆคือช้อปปิ้งจากนี้ก็ได้ใช่ไหมอุ้ยจะบอกว่าอันนี้อร่อยมากแป๊บนึงนะอันไหนวะฉันนี่คือบินมาแล้วหลายประเทศและต้องกินมาม่าทุกประเทศและฉันคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในเรื่องนี้ คือเวลาไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะมีวันหนึ่งที่จะไม่กินข้าวเย็นจะต้องตั้งใจกินมาม่าโดยเฉพาะเธอทำไมหาไม่เจอเอออุตส่าห์มา ไม่มีจ้ะไม่ใช่เชลนี้จ้ะ ไม่ใช่จ้ะ ไม่มีกูกลับนะเนี่ยเอาดีๆไม่มีกูกลับนะเนี่ยเอาดีๆ เฮ้ยไม่มีอ่ะ
2 hours later.
สีเหลืองลายลูกไก่อ่ะ วันนี้คือกะอันนี้เลยนะเอาดีๆ ฉันไม่ยอมฉันต้องหาให้เจอฉันจะมากินอันนี้เท่านั้น อาหารง่ายๆของฉัน ไม่มีอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว มันเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม อันเนี้ยใช่ไหมวะอันเนี้ย ใช่ใช่ ใช่อันเนี้ยแน่นอนเลยอันเนี้ยคิดว่าใช่เลยเจอแล้วอร่อยมากอร่อยสุด ของญี่ปุ่นนี่เป็นสายแบบไม่กินเผ็ดไม่กินผักแล้วไอ้นั่นน่ะมันจะเป็นไข่แบบแล้วเป็นไข่ยุ่ยๆเต็มไปหมดอ่ะอร่อย อร่อยอร่อยอันเนี้ยคุณพี่
อันนี้นำมาเฉยๆ
ฮะ อะไรนะ
นำเข้า
นำมาโชว์เฉยๆ
เพราะว่าบางตัวมันมีหมดไปแล้ว
อ๋ออันนี้ไม่มีแล้วอันนี้ใช่รูปที่มันเป็นหน้าเป็ดไหมเป็นหน้าเป็ดไหมถ้ามีหน้าเป็ดคือใช่
ใช่ ไม่ใช
นั่นไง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 ถูกต้อง
่
นี่ไง อันนี้เลยฮะ เป็นร้านที่อยากกินมานานมากแล้วเป็นไข่ยุ่ยๆเต็มไปหมดอ่ะอร่อย
นี้นำมาเฉยๆนี้นำมาเฉยๆ
ใครไปญี่ปุ่นอ่ะซื้อมาฝากฉันหน่อยสักแบบ300กระปุกก็ได้อร่อยมาก เศร้าอ่ะอันนี้ขายปะล่ะอันเนี้ยขายเลยไหม
ไม่ขายค่ะไม่ขายค่ะ
ไม่ขายค่ะไม่ได้จ้ะหมดอายุแล้วด้วยจ้ะหมดอายุแล้วด้วยจ้ะเหลืองขนาดนี้
ขายไม่ได้
ไม่ได้โอ้ยเสียดายอ่ะ ไม่เป็นไร ได้ชี้เป้าเออเมื่อกี้ที่บอกว่าสัญชาติญี่ปุ่นอันนี้ฮะอันตรงกลางเนี่ยคุณพี่สีม่วงอันนี้มีไหมฮะ
ไม่มีค่ะรุ่นนี้ไม่เข้ามาเลย
ฮะ ฮะ เศร้าอ่ะไม่มีกูกลับนะเนี่ยเอาดีๆ
ไม่มีค่ะพรุ่งนี้ไม่เข้ามาเลย
ฮะ มันเป็นรสต้มยำมันเป็นรสต้มยำคือนี่ไม่กินเผ็ดแต่เป็นต้มยำของญี่ปุ่นที่อร่อยมากและเป็นนิชชินที่มันเป็นยี่ห้อจริงๆมันคือนิชชินนะแต่เป็นนิชชินที่ไม่ใช่ของไทย มันเป็นนิชชินของญี่ปุ่นวัน number one คืออันนั้น number two คืออันนี้ที่ต้องกินที่ญี่ปุ่นเท่านั้นและเท่านั้น ก็คือ number one กับ number two อ่ะคือ2อันนี้เลย
ว่างเปล่า
ไม่มีกูกลับนะเนี่ยเอาดีๆเดี๋ยวแนะนำเกาหลีต่อถ้าไปแต่ละประเทศอ่ะต้องกินไม่เหมือนกันเพราะว่าบะหมี่ไม่เหมือนกันถ้าเป็นของเกาหลีต้องกินตัวนี้ที่ปกติที่กินอ่ะมันจะเป็นกล่องแห้งแล้วมันจะฉีกมันจะเป็นกล่องแข็งๆอ่ะอันนี้หาไม่เจอแล้วมันจะฉีกออกอ่ะมันจะเป็นฉีกออกทุกคนไปหานะกล่องขาวๆนะไปหาลายแทงเอาเองนะวันนี้อันนี้มองแล้วไม่มีจะเป็นกล่องขาวๆนะแล้วก็ใส่น้ำนะแล้วเทน้ำออกอ่ะแล้วก็ค่อยใส่ซอสดำเข้าไปแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็กินอ่ะแล้วก็เปิดออกมาเป็นจาจังเมียนอ่ะ ของเกาหลีนะต้องเป็นตัวนั้นนะทีนี้ประเทศอีกประเทศหนึ่งที่ต้องกินสิงคโปร์ตอนนี้มันใกล้บ้านแล้วมันของมันคล้ายไทยสิงคโปร์กินตัวนี้ อันนี้มีที่ไทยนะอันนี้ก็แนะนำนะจ๊ะ Made in Thailand นี่ตบเลยนะ ผลิตโดยอินโดนีเซียเหมือนเป็นของฝากสิงคโปร์อ่ะที่แบบปกติเข้าไปก็จะกินอันนี้กันทีนี้ของไทย คืออันนี้ ที่สุด ของไทยคืออันนี้เท่านั้นซอสครีมต้มยำกุ้งอันนี้ของไทยเธอฉันไม่ได้ tie-in นะฉันไม่ได้ค่าจ้างสักบาทแต่ฉันแค่บอกว่าอะไรดีให้เธอสรุปว่าของที่เราอยากกินอะไม่มี ถ้างั้นกินอะไรดีอะ ผสมใช่ไหมคุณพี่ที่ผสมกับเป็ดพะโล้อะอะไรกับเป็ดพะโล้นะ เย็นตาโฟต้มยำหม้อไฟผสมเป็ดพะโล้เขาบอกอันนี้ คิดว่าใช่น่าจะจำไม่ผิดนี่ไงอยากกินอันนี้ อยากกินอันนี้รสไข่คือไหนวะที่เป็นไข่ไก่ข้าวโพดละกันน่ารักเอามามีข้าวโพดเอาสาหร่ายดีกว่า อุ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มีขายดิ
ขนมเหรอคะ
อันนี้อร่อยนะ
อ้าว
ของญี่ปุ่นใช่ไหมถูกประเทศไหมเนี่ยผลิตโดยนำเชาประเทศไทยนำเชาก็ไม่ญี่ปุ่นหรอป่ะหรือว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันไม่เป็นไรกินไปก่อนเอาเผ็ดเร็วเอาเผ็ดเลือกให้หน่อย เลือกให้หน่อยเร็ว เลือกเผ็ดเร็ว ฉันว่าเธอเล็งไว้แล้วแหละ
นี่น่าจะเผ็ดสุด
เอามาอ่ะ นี่ไง Angry Nigoguri
อุ้ยแล้วทำไมตาเป็นไฟขนาดนั้น
เขาต้องเผ็ดไง เธอกินเผ็ดไง
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ทีนี้ก็มาเลือกมาจุดที่2ใช่ไหมกินไข่คนละฟองไหมเราหรือว่าใส่ไข่ไหมอยากกินปูอัดด้วยอ่ะ ข้าวโพดใส่ของเด็ก ไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ตด้วยอ๋อมีเนื้อสัตว์ด้วยเหรอมันจะสุกไหมอ่ะใส่เบคอนละกันอ่ะ อุ้ยอันนี้ ความน่ารักต้องใส่เข้าไปอันนี้เขาเรียกอะไรนะ โอเด้งเหรออะไรอ่ะ แผ่นปลาโอเด้งโอเด้งใส่เข้าไปเอาแผ่นอะไรอีกเอาอะไรอีก ลูกชิ้นเอาไหมลูกชิ้น เอาไปแล้วเหรอเอาลูกชิ้นไปอีกอ่ะ กูถามทำไมกูก็หยิบอยู่ดีกูถามทำไมกูก็หยิบอยู่ดีหอยเหยอะไรเอาไหมลูกปลากุ้งเกิ้งเอาไหมเราต้มยำกุ้งเรามีไหม
เออแพ้กุ้งทั้งคู่นี่หว่า
ตายแล้วช่องนี้ไม่ต้องดูกุ้งแล้วจ้ะ ไปเท่านี้แหละไปสรุปใช่1,000 กว่าบาทจ้ะกินมาม่า ลองดูเลยจ้ะ มา
อันนี้ทานนี่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ อ๋อคิดค่าถ้วยด้วยใช่ไหมคะอ๋อโอเคนี่
ค่าถ้วยของน้ำ
อ๋อโอเค
บาทของแห้ง15 บาททั้งหมด674 บาท
โอเค
อ๋อไม่ได้รับบัตร
ไม่รับบัตรด้วย
ขอโทษค่ะเป็นโอนจ่ายกับเงินสด
ตาม ไม่มีเงินทั้งตัวมี500มาเดี๋ยวฉันจะทำให้ทุกคนคนละหนึ่งทำรสเผ็ดก่อน วัชพืชทั้งหลายนี่คือใส่ไปเลยเหรอหรือว่าทีหลังไม่เอาอยากทำเองสนุกอันนี้นะ combination นี้นะ เย็นตาโฟเป็ดพะโล้นะดูจาก TikTok มา มาม่ายี่ห้อไหนหน้าตาไม่ตรงปกก็วันนี้แหละ นั่นน่ะสิ แล้วไข่เขาตอกทีหลังไหมหรือเขาตอกไปเลย หรือว่ามันได้หมด เสร็จแล้วไปใส่น้ำปะแห้ง วางลงได้เลยกด M1 สตาร์ท ยากกว่างานที่กูทำมาทั้งวันยากกว่างานที่กูทำมาทั้งวัน มาสเตอร์เชฟเวอร์ feel pro นะตอนนี้ feel pro นะเอาดีๆทำแล้วพังไปแล้ว ไปแล้ว ทำทีละอันเนาะเชี่ยอันนี้ก็แห้งแล้ว อันนี้เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วอ่ะอันนี้ เราต้องคนแต่แล้วงานยากน้ำมันยังไม่ได้เอาลงเลยอะไรวะเนี่ยทีหลังเหรอไม่รู้วะเฮ้ยอันนี้มันถูกปะเนี่ย
1 นาทีสุดท้ายคุณต้องจัดจานแล้วค่ะ
มันกินได้ปะเนี่ยเอาดีๆทำไมมันดำทั้งคู่เลยอะเราสั่งดำทั้งคู่เลยเหรออันนี้ใส่ชีสนะ แล้วมันจะนี่ไหมอ่ะมันจะละลายไหมเนี่ย ตายแล้วกูเครียดอีกแล้ว เครียดอีกแล้ว ชาจังเหมียงใครใส่ไข่วะ <laughs> ประเทศไหนวะเนี่ยไข่กุ้งอีกงงมากชาจังเหมียง ผิดสูตรมาก นี่จ้าหนึ่งอันแรก งงมากเป็นคนที่มีความสุขกับการทำมาม่าได้ไงวะจอยเวอร์อันนี้ไปก่อนละกันอันนี้ก็คือ คุณพี่แบบน้ำแล้วทีนี้นี่ทีเดียวเลยนะ
ได้ครับทีเดียวครับเดี๋ยวสแกนกับเครื่องก่อนครับ
สแกนบาร์โค้ดก่อนไฮเทคสตาร์ทปุ่มเหลืองสองฝั่งไปเลย อุ้ยเอาดีๆอันนี้ได้อยู่นะเนี่ย นี่ น่ากินอยู่นะว่าไป ไปจ้าไปได้เวลากินแล้วเนาะไป ไปโต๊ะกันครับทุกคน อันนี้คือจาจังเหมียนที่ใส่ไข่กุ้งและใส่ไข่ไก่จ้ะซึ่งอย่าหาทำนะจ๊ะ มันน่าจะผิดประเภทอาหารนิดนึงอันนี้เป็นรสเผ็ดใช่ไหม
คูณสามใช่ไหมคะ
รสเผ็ดคูณ3 super angry อะไรไม่รู้แล้วก็อันนี้เป็นสูตรลับของเราเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่ามันไปได้ไหมเย็นตาโฟเป็ดพะโล้และตัวสุดท้ายก็คือมาม่าเกาหลี สักรสหนึ่งแต่ก็หน้าตาดีอันนี้ของตินอันนี้ของตาลส่วนที่เหลือฉันกินได้ อ๋อแล้วอีกอันนึงลืมแนะนำน้อง
อ๋อเนาะ
อันนี้คือจริงๆอ่ะนี่เป็นคนชอบกินมาม่าเด็กมากอันนี้น่าจะเป็น the best ในใจอยู่แล้วเนี่ยนี่คาดหวังกับเย็นตาโฟเป็ดพะโล้มากเลยนะ คือมันผสมกันเป็นรสใหม่เลยอ่ะ อร่อยนัวนัวเป็ดอมเปรี้ยวไปปลายนิดนึงก็กลมกล่อมนะเอาไปไปมาเอ้าก็ได้นะ TikTok ไม่แกงเย็นตาโฟเป็ดพะโล้ทำเลยตามไม่ได้อยู่นะเอาดีๆเป็นรสชาติที่แบบมันไม่ปกติอ่ะคือ นี่เย็นตาโฟเป็ดพะโล้อร่อยมาก อยากให้ชิมอ่ะเราชิมเร็ว กลมกล่อมเนาะมันครบไปเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะบอกรสชาติยังไงมันนึกไม่ออก
คือเหมือนเย็นตาโฟมันจะแบบ feel แบบมีเปรี้ยวๆหน่อยๆแต่เป็ดพะโล้มันจะเป็นความแบบว่า
ใช่ค่ะ นัวนัวข้นๆอ่ะ
น้ำต้มเป็ดแบบพะโล้พะโล้อ่ะแล้วพอผสมก็แบบเอ้า
เอออร่อย
ดีอ่ะ
ไม่ชิมอันอื่นจริงๆเหรอคะ
อันนี้ไม่เอาเลยครับ
อันนี้มันอร่อยแล้วอ่ะ
อ่าโอเค
จนไม่อยากกินอันอื่นแล้วแต่ว่าชิมให้ก็ได้
อ่า
ความน่ารักมันอยู่นี่
นกฮูก
เราคือความน่ารักไม่ใช่แรดแพนด้าป่ะหรือแรดคูนอ่ะ
อ๋อ
น้องคือความน่ารักของวันนี้อันนี้
ที่มองผ่านๆมองไม่เห็นแล้วนะครับ
อ้าวเหรอ น้องคือความน่ารัก นี่อันนี้อีกอันหนึ่งที่มีโอกาสที่จะชอบเพราะว่าเส้นเล็ก ก็น้ำต้มสาหร่ายอ่ะ feel น้ำต้มสาหร่ายอ่ะก็ เขาก็ไม่ผิดของเขาเด็กๆอาจจะทานได้เพราะว่ามันรสชาติไม่ต้องเข้มข้นมาก แต่ผู้ใหญ่อย่างเราคือจืด
อันนี้เผ็ดคูณสามใช่ไหมครับ
เออ โอเค
เฮ้ยเขากินดูอร่อยนะคุณหมอ เขาหิวปะ
เออ ฉันให้เธอทำงานหนักเหรอหรือว่าอะไรหรือว่ายังไงเธอรู้สึกยังไง ท้อแท้กับชีวิตไหมหรือว่าเธอก็เลยหิวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่ค่อยเผ็ดครับอันนี้อร่อย แต่ไม่ได้เผ็ดเหมือนในซองอ่ะ
เออในซองเผ็ดคูณสามเนี่ย
เธอชิมนี่ก่อนนะเธอชิม เป็ดพะโล้เย็นตาโฟก่อนแล้วเธอจะรู้เธอจะลืมมันนั้นไปเลย
อืม
นัวเวอร์
อันนี้ที่สุด
ก็บอกแล้วแล้วกินเป็นอันแรกเลยอ่ะแล้วอันอื่นจะใช้ชีวิตยังไงอ่ะ
ขอลองได้ไหมครับ อร่อยไหมครับ
แค่บอกว่าเผ็ดก็ไม่กินแล้วอ่ะ
ไม่เห็นมันดูจะเผ็ดเลยนะหมอ
มันไม่เผ็ดขนาดนั้นอ่ะ
ไม่เห็นมีสีความพริกเลยอ่ะ
ไม่ได้ ถ้ามันเผ็ดมันจะเสียอรรถรสอันอื่นเฮ้ยหรือเราเอาพริกทิ้งวะเป็นไปได้อยู่นะเพราะนี่เป็นคนเอาพริกทิ้งอ่ะเวลาทำมาม่า
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยก็เอาพริกทิ้งหมดเลยเออ
เรียบร้อย
มันคุ้นชินใช่ไหม
มันคุ้นชินแล้วเลยลืมว่ามันเอาพริกทิ้งเป้า
เผ็ดคูณสามไม่มีอยู่จริงเหรอ
คุณสามทิ้งไปแล้ว แต่นี้กินอย่างนี้อยู่ได้นะ
แค่นี้เหรอคะ
แค่นี้อยู่เขาเย็นเลย
แล้วไม่กินอะไรแล้วเหรอคะกลับบ้าน
พระเอก MV เหรอ
ใช่ครับ
จริงปะเนี่ย
เองเหรอ10 ล้านวิวได้นะ
จริงปะเนี่ย
หนึ่งสาม
เชี่ยกูมีพระเอก MV อยู่ในช่องเหรอเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย
เขาไม่ทำอะไรผมเลยเขาไม่แต่งหน้าไม่อะไรให้ผมเลย
เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย มาสรุปว่าหมดอยู่นะเอาดีๆเออว่ะมันสองห่อนี่ว่ะไม่ได้กินห่อเดียว วิลืมตัวเลยพอผสมรสกู๊ดนูโดลนะสรุปว่าแก้ข่าวเนี่ยไม่ปิดนะใครอยากมาก็มาได้นะครับชนิดมาม่าเขาน่าจะน้อยลงเรื่อยๆแล้วแต่ก็มีมาม่าที่อร่อยอยู่ในนั้นอยู่ก็หาได้อยู่แล้วก็มากินท็อปปิ้งเอาอะไรเงี้ยตามกันมาจ้าแต่ตอนนี้เรากลับได้แล้วเนาะ
กลับมาแล้วค่ะห้างจะปิดแล้วค่ะ
เนี่ย ใช่ไหมบอกว่าชั่วโมงเดียวเอาอะไรมาชั่วโมงเดียว เนี่ยใช่ไหมไปจ้ะทุกคนไป